เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด วันนี้เรามีเมนูปูดองน้ำปลากวนมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใช้แปรงขัดทำความสะอาดปูไข่ให้เรียบร้อย จากนั้นแกะปูตัดแต่งเป็นชิ้นให้สวยงาม นำไปล้างด้วยน้ำและล้างด้วยโซดา วางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำปลาตราหอยหลอดสูตรดั้งเดิมลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำ และน้ำกระเทียมดอง นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมละลายเข้ากัน ปิดไฟแล้วพักไว้จนเย็นสนิท เตรียมปูใส่ภาชนะ ราดด้วยน้ำดองที่พักไว้ โรยหน้าด้วยพริกขี้หนูและกระเทียมซอย นำเข้าแช่เย็นพักไว้ 3 ชั่วโมง วิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่พริกขี้หนูเขียว พริกขี้หนูสวน กระเทียมจีนซอย ผักชีซอยทั้งต้น น้ำมะนาว น้ำปลาตราหอยหลอดสูตรดั้งเดิม น้ำตาลปี๊บ น้ำต้มสุก น้ำส้มสายชู เกลือไทย ลงในโถปั่น ปั่นจนละเอียดดี ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ จัดปูไข่ใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู ปูดองน้ำปลากวน ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ